เปิดแอปนำทาง Google Maps ใน Line ไม่ได้ต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ปัญหาที่พี่เล้งเจอก็คือเวลาที่เราเข้าไปใน Line เนี่ยมีเพื่อนแชร์ location มาให้ แต่เราไม่สามารถดู location หรือว่าเปิดใน Google Maps ได้ครับ วิธีการแก้คือต้องลบ Line ทิ้งติดตั้งใหม่เท่านั้นนะครับ ต้องทำยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกคือให้เพื่อนๆเนี่ย backup ข้อมูลใน Line ก่อนนะครับ ก็คือให้เรากดที่รูปเฟืองด้านบนแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Account ตัวเองตรงนี้ครับ จากนั้นไปเช็คดูก่อนนะครับว่าเพื่อนๆมีการผูกเบอร์โทรศัพท์ มีการผูกอีเมล หรือมีการเซตค่า password ทุกอย่างไว้เรียบร้อยตามนี้หรือยังนะครับของพี่เล้งเนี่ยมีการเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่เซตเนี่ยเวลา restore ข้อมูลกลับมา มันจะกลับมาไม่ได้นะครับ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็ย้อนกลับมาแล้วไปที่ Backup and Restore Chat เลยครับ ทีนี้ตรงด้านล่างตรง Backup Pin เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกด Backup Pin ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นการกำหนดค่าตัวเลข หก หลักเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่กำหนดค่าไว้เนี่ยตอน Restore จะทำไม่ได้นะครับ จากนั้นกดตรง Backup Now เลยครับ แล้วก็กดโอเคไปเลย ตอนนี้ก็ให้มัน backup ไปนะครับ ซึ่งมันก็ใช้เวลาประมาณหลายนาทีอยู่นะครับ ทีนี้จะกรอเร็วๆนะครับ ทีนี้พอ backup เสร็จแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าเราจะทำการย้ายโทรศัพท์หรือเปล่า เราไม่ย้ายโทรศัพท์นะครับ เรากดปิดตรงนี้ไปเลยครับ จากนั้นไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ไปค้นหาคำว่า Line ครับ เราจะทำการถอนการติดตั้งแอป Line ครับพี่เล้งก็กดไปที่โลโก้ Line แล้วก็กด uninstall หรือว่าถอนการติดตั้งเลยครับ ตอนนี้ก็รอมันถอนการติดตั้งสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถอนการติดตั้งแอป Line ในเครื่องแล้วนะครับ ทีนี้พี่เล้งขอแวะไปดู storage หรือว่าเนื้อที่ในเครื่องนะครับ ทีนี้แอบไปดูมาก็ตกใจเลยครับ เพราะว่า Line เนี่ยกินพื้นที่ในเครื่องไปถึงเกือบ สามสิบ กิกเลยครับ โอเค ทีนี้กลับมาที่ Play Store อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ติดตั้ง Line ใหม่เลยครับ กด install เลยครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็กด Open กดเปิดเลยครับ มันก็จะวิ่งเข้าหน้าแอปนะครับ ทีนี้พี่เล้งขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนละกันนะ เพื่อนๆหลายคนจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต้องขออภัยที่ช่วงแรกเนี่ยลืมเปลี่ยนภาษานะครับ พี่เล้งก็กดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ตอนนี้มันก็จะรีเป็นภาษาไทยทั้งเครื่องแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เข้าไปที่ Line ใหม่ครับ เพื่อนๆกดเลยครับตรงเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นเลือกอุปกรณ์หลักแล้วก็กดตกลงเลยครับ จากนั้นกดด้านล่างครับเข้าสู่ระบบด้วยวิธีอื่นนะ แล้วก็ไปตรงด้านบนสุดครับเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเลยครับที่เราผูกไว้กับบัญชี Line เมื่อกี้นะครับทีนี้ใส่เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกตกลงไปเลยครับ ทีนี้มันจะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆก็กรอกลงไปเลยครับ จากนั้นนะครับก็กดตรงใช่แล้วนี่คือบัญชีของฉันด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็ใส่รหัสผ่าน password ที่เพื่อนๆเคย login เอาไว้กับ Line เลยครับ จากนั้นกดลูกศรไปทางขวา จากนั้นมันจะถามว่าคุณสำรองข้อมูลประวัติการแชทหรือยัง เพื่อนๆก็กดดำเนินการต่อเลยครับ ทีนี้ก็ทำการเลือกบัญชี Google ที่เราผูกเอาไว้กับ Line เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเรียกคืนประวัติการแชทเลยครับ แล้วก็กดตกลงเลยครับ จากนั้นก็รอมันเรียกคืนข้อมูลแป๊บนึงนะครับ ทีนี้ก็เสร็จสิ้นการเรียกคืนข้อมูลแชทแล้วครับ จากนั้นก็อย่าลืมใส่รหัส Backup PIN ที่พี่เล้งบอกไปตอนแรกนะครับ ตัวเลข หก หลักนะครับที่เราเซตเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดต่อไป แล้วกดลูกศรไปทางขวา ตอนนี้มันก็จะทำการดึงประวัติการแชททุกอย่างของเราเนี่ยกลับมาหมดแล้วนั่นเองครับ ทีนี้ไปดูว่าที่เพื่อนเคยแชร์ location เอาไว้เนี่ยเราสามารถเปิดใน Google Maps ได้หรือยังนะครับ ทีนี้พอเรากดปั๊บเนี่ยมันสามารถที่จะลิงก์ไปที่แอป Google Maps ได้แล้วนั่นเองครับ แค่นี้ก็จะทำให้เราสามารถกลับมาใช้งาน Google Maps ได้อีกครั้งนั่นเองครับ ใครทำได้ไม่ได้ยังไง อย่าลืมมาบอกพี่เล้งด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์